อยากแนะนำเพื่อนๆมาตัดแว่นที่ร้าน
ด็อกเตอร์อายตลาดเก้า
ด็อกเตอร์ไอ
เอาใหม่ค่ะพูดใหม่ก็ได้ค่ะด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสน
ด็อกเตอร์ไอตลาดเก้าแสนจ้ะ แล้ว ปกติจะใช้เลนเดียว ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นสองเลน มันจะ ช่วยในการสะดวกสบายเวลาเรามองแล้ว สองเลนมันจะช่วยเดินช่วย อ่านหนังสือหรือว่าจะดูอะไรมันจะง่าย ง่ายขึ้นอ่ะ สะดวกขึ้นจ้ะ ดี ดีกว่าเดิมอ่ะ
เป็นเลนอะไรคะชั้นเดียว
เดิมเป็นชั้นเดียวตอนนี้ มาตัดเป็น เลนสองชั้นนะจ๊ะ
เวลาจะเดินพี่ทำไงคะ ทำแว่นยังไงคะ
ก็ ชั้นเดียวเราก็ต้องลงอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้สองชั้นเราก็ เอาขึ้นมาให้มัน เต็ม เต็มตาข้างบนมันก็จะสบาย สะดวกสบายเยอะเลย
แนะนำเพื่อนให้ใช้แบบเดียวกันเลย
อยากจะแนะนำให้เพื่อน เปลี่ยนแบบสองเลน จะดีกว่า แล้วทำให้เราสบายขึ้นกว่าเดิม เยอะเลยอ่ะ
มากเลย
ค่ะ
จ้ะ